นะครับก็กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรากลับมารับชมนะครับขั้นตอนในการประกอบนะครับชุดลูกปืนคอนะครับแผงคอล่างของ AIRBLADE-i นะครับ ก็ตรงนี้นะครับหลังจากที่ครูได้ถอดนะครับตัวถ้วย ตรงนี้จะเป็นถ้วยแล้วก็จะมีซีลยางกันฝุ่น แล้วก็จะมีแหวนรองตรงนี้1ตัวนะครับครูก็ไปล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ประกอบกับ ให้ท่านผู้ชมสังเกตว่าเห็นไหมครูจะมีการทำความสะอาดตรงบริเวณที่ใกล้เคียงไว้เราไม่ได้ทำความสะอาดทั้งหมดนะครับเพราะงานของเราคืออยู่แค่ตรงนี้ แล้วลูกปืนที่ใช้เนี่ยจะเป็นลูกปืนเรียงเม็ด นะชุดหนึ่งก็ไม่กี่บาทแต่ถ้าเกิดเป็นลูกปืนจากศูนย์เนี่ย เฉลี่ยนะครับอยู่ในช่วงประมาณ700 ถึง 1,100ซึ่งตรงนั้นราคามันสูงนะครับก็จะใช้ประมาณอย่างนี้ ใช้ได้สัก3 ปี 5 ปีแล้วพังก็ค่อยมาซ่อมใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยประมาณนี้นะก็ความสะอาดระดับหนึ่งเนี่ยแล้วจระบีคือครูจะทาอยู่แค่ประมาณนี้ อันนี้คือตรงแผงคอล่าง ทีนี้มาดูที่ตรงเฟรมนะครับตรงแผงคอล่างตรงนี้ก็ครูก็ใส่นะครับถ้วยคอล่างเข้าไปนะครับ เวลาเราใส่ที่โรงเรียนเราไม่ได้ตอกนะครับไม่ได้ตอกแบบใช้ลูกบล็อกลูกอะไรนะครับคือที่โรงเรียนเนี่ยหลายๆท่านก็จะทราบว่า เรามีเครื่องมือสำหรับใช้ดูดตัวถ้วยคอเข้า นะครับ ส่วน ถ้วยข้างบนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ใส่จระบีแค่พอประมาณ ต่อให้ท่านเอาจระบีมาพอกให้เต็มตรงบ้องนี้เลยนะครับจระบีก็ไม่ได้เข้าไปหล่อลื่นลูกปืนนะครับให้มันเปลืองจระบีให้มันสิ้นเปลืองเปล่าๆเพราะจระบีมันจะอยู่แค่ตรงนี้ ส่วนจระบีเนี่ยท่านจะใช้จระบีเทพแค่ไหนนี่ท่านก็ไปเลือกเอานะครับ จะประมาณนี้ พอถึงขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาแผงคอนะครับมาทำการสวมครับเอาแผงคอมาครับแผงคอล่าง เดี๋ยวครูขออนุญาตโยธินวางเลยครับวางทรงนี้วางลงไปเลยครับ ปั๊บโอเคนะประมาณนี้นะครับท่านจะเอาจระบีมาเติมตรงนี้อีกหน่อยนึงก็ได้แต่มันก็ไม่ได้เข้าไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ นำนะครับแผงคอล่างสอดขึ้นมาคนนี้กดตัวนี้ไหมครับ แล้วครูจะถอยมาให้เห็นภาพมุมกว้างนี่นะครับ
ตรงก่อนดูด้วยไม่ตรงครับ อ่า
นะถ้าผมทำคนเดียวทำยังไงนี่คือคุณไปบริหารจัดการเอาเองนะครับอันนี้คือครูมีลูกศิษย์อยู่ ครูก็ใช้ให้เขาทำให้เขาได้เรียนรู้ไปดันขึ้นมาให้สุดก่อนครับแล้วก็ขันตัวนั้นลงไปด้วยมือให้แน่น ของเราไม่ตอกนะครับไม่ตอกไม่สกัดนะครับเยินนะส่วนอันเนี้ยที่เขาต่อสกัดมาเยินเนี่ยเวลาคือครูทำงานให้เดี๋ยวครูขออนุญาตวางนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ซูมแล้วมันจะเบลอเนี่ยนะครับครูจะต้องไปเจียแต่งเก็บงานให้เพราะว่าไม่งั้นมันคมนะเผลอไปโดนนี่มันบาดได้นี่นะครับ เนี่ยเขาตอกมาแล้วมันเยิน ใส่ครับ นี่นะเราใส่ไปให้ครบองค์ประกอบตามนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวต่อจากนี้จะเป็นขั้นตอนของการปรับความตึงซึ่งถ้าเกิดเป็นโรงงานเนี่ยเขาจะมีค่าของเขาอยู่ว่าใช้ค่าแรงขันเท่าไหร่ แล้วเขาจะมีอะไรนะฮะบางที่มีสปริงปรับค่าความตึงให้ได้ตามมาตรฐาน แต่เครื่องมือบางอย่างเนี่ยร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์หรือโรงเรียนเราไม่ได้มีเหมือนโรงงานประกอบ เพราะฉะนั้นเวลาเราปรับความตึงความแข็งลูกปืนคอเนี่ยมันก็จะอาศัยความรู้ทักษะประสบการณ์ของช่างแต่ละคน นะครับบางร้านปรับแล้วหลวมบางร้านปรับแล้วแน่นไปบางร้านปรับแล้วพอดีอันนี้ก็แล้วแต่ฝีมือทักษะประสบการณ์ นั้นเดี๋ยวตอนปรับ ความตึงลูกปืนคอครูต้องขออนุญาตหยุดวิดีโอนะครับ กลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ครูก็ปรับนะครับ ความแข็งความตึงของลูกปืนคอจนได้เป็นที่พอใจนะครับ นะพอเป็นที่พอใจก็หมายความว่าไอ้น็อตตัวเบอร์32นี้เราทำไมครับล็อกแน่นเรียบร้อยนะครับนะแล้วเราก็ทดลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้สุด อันนี้จากการที่ครูให้นักศึกษาที่เขาเรียนอยู่ตอนนี้มาลองหมุนก็ราบเรียบดีใช่ไหมครับไม่มีสะดุดเหมือนของเดิม ส่วนตรงเนี้ยตรงความตึงเนี่ยอย่างที่ครูบอกว่ามันขึ้นอยู่กับทักษะและประสบการณ์อันนี้แล้วแต่ความชอบ นะแล้วแต่ความชอบ นะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่แฮนด์ถูกไหมครับเดี๋ยวพอเราใส่แฮนด์ไปเนี่ยเวลาเราหมุนจะรู้สึกว่ามันเบาๆใช่ป่ะครับ ประมาณนี้แล้วพอเวลาผ่านการใช้งานไปเม็ดลูกปืนกับถ้วยมันก็จะต้องทำไมครับ สึกมันก็จะลื่นกว่านี้ใช่ป่ะครับประมาณนี้นะ พอถึงขั้นตอนนี้เสร็จนะ อันนี้มันมีปัญหามาใช่ป่ะครับมันเป็นสนิมนั้นตอนเราประกอบกับตรงเนี้ย เราเอาจระบีเนี่ยทาบางๆเนี่ยให้ลูกศิษย์ทาละ พอทาจระบีตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะเอาแฮนด์เนี่ยกับชุดหน้ากากเรือนไม้มาทำไมครับสวมลงไป ไอ้ที่ครูเอาอะไรนะครับสายรัดยางยืดล็อกอยู่ก็ทำไมครับปลดเวลาปลดก็ระวังมันดีดเข้าหน้าเอาปลดครับมาสวมครับ ครูถอยมาให้เห็นภาพมุมกว้างนะครับ แล้วเวลาเราสวมลงไปเราดูด้วยนะครับตำแหน่งสายไฟนะครับของเก่ามันอยู่ยังไงเราต้องดูด้วย เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเปลี่ยนลูกปืนคอพอเลี้ยวเสร็จปุ๊บรถมีปัญหานะครับ แล้วก็เล็งครับให้รูครับ
ลงพอดี
ที่แฮนด์กับแกนแผงคอทำไมครับ
ตรงกัน
ตรงแล้วก็ใส่น็อต
มันดึงใส่
ต้องยกขึ้นหน่อย
ยก
ยกขึ้นเตียง
อ่ะ
เออโอเค
อย่างนี้ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ให้ตัวประกับมันเข้าร่องเข้ารอยมันฮะดูประกับหน้าก่อนครับ ข้างหน้ามันจะมีประกับล็อกนะครับเราดูให้ตรงตามตำแหน่งพอตรงเสร็จก็ไปใส่ตัวประกับหลังเดี๋ยวครูเดินไปข้างหลังนะครับโยธินขยับมาตรงนี้แป๊บนึง เดี๋ยวนะครับใส่ตัวประกับหลังตัวนี้นะครับให้เข้าตรงตามตำแหน่งนะครับ เนี่ยแล้วก็จัดการขันน็อตตัวนี้ให้แน่น14 กับ 17 ครับ นะครับตอนนี้ก็ล็อกน็อตยึดระหว่างอะไรครับแฮนด์กับแผงคอเรียบร้อยนะครับ เราก็ลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจากแฮนด์ดูอีกทีนึงว่า มันราบเรียบไหมนะครับมีสะดุดไหมแต่จริงๆมันจะไม่มีสะดุดแล้วถูกไหมครับยกเว้นว่าตอนเราเลี้ยวเนี่ยพวกอุปกรณ์ส่วนควบพวกสายมันติดขัดมันอาจจะรู้สึกว่าสะดุดอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไป พอถึงขั้นตอนนี้เสร็จใช่ไหมครับครูพากลับไปที่สวิตช์กุญแจนะครับ ตอนนี้สวิตช์กุญแจเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับนะของเก่าคอยงองแงกงองแงกนี่ตอนนี้แน่นหนามั่นคงนะครับ พอชุดนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันล็อกคอได้ไหมอ้าวลองเลยครับ เลี้ยวซ้ายสุด ล็อกคอดึงลูกออกสิครับดึงลูกออก เพราะว่าบางทีนะครับถ้าเราไปซื้อของเทียบของเทียมมาใส่เนี่ย มันสตาร์ทเครื่องได้มันดับเครื่องได้แต่มันล็อกคอไม่ได้เพราะว่าเดือยมันมีปัญหาเดือยมันสั้นเหมือนอย่าง GTO คันเนี้ย คันที่ตรงกระโหลกไฟหน้าเนี่ยมีถุงก๊อบแก๊บหุ้มอยู่เนี่ยใช่ไหมครับ อันเนี้ยเปลี่ยนสวิตช์กุญแจใหม่เจอปัญหา2อย่างนะหนึ่งก็คือเดือยมันล็อกคอไม่ได้ กับอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวครูว่างมาไหร่เดี๋ยวคือครูทำคลิปให้ดูนะครับอันนี้ท่านก็รอติดตามรับชมนะครับ ปลดล็อกคอครับ ก็โอเคนะครับทีนี้ชุดใหญ่ที่เขาซื้อมาก็มีอะไรครับ มีอะไรฮะมีม่านชัตเตอร์แล้วก็มีอะไรฮะสวิตช์เปิด เบาะเปิดฝาถังน้ำมันมาให้เดี๋ยวเราก็จะใส่ชุดนี้กลับเข้าไปให้ของเก่าก็ล่องแร่งล่องแร่งใช่ป่ะครับ นะก็จะมีประมาณนี้นะครูก็อยากจะฝากไว้ว่าสำหรับท่านใดเนี่ย ที่เวลาท่านจะเปลี่ยนสวิตช์กุญแจเนี่ย คือแนะนำว่าให้ทำไปพร้อมกับการเปลี่ยนลูกปืนคอไปเลยเพราะว่าใช้งานมานานเนี่ยยังไงที่ตรงถ้วยเนี่ยมันก็จะต้องเป็นรอยเม็ดลูกปืนและจาระบีมันก็จะแห้งมันก็จะสกปรกนะก็เสียตังค์ทีเดียวนะยิงปืนนัดเดียวนกตายทั้งฝูงไม่ใช่นะนกตาย2ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ นะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ